สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของอาการสรุปภาพรวมของไพ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เป็น Two of Swords ไพ่ Three of Cups The Magician ไพ่ Eight of Swords Six of Pentacles King ถือไม้ The Empress Five of Cups Seven of Wands ไพ่ The Star อิทธิพลใต้สำรับได้ King ถือเหรียญโอเคครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะ ไพ่มา center นะครับ หรือพลังงานหลักของคุณได้เป็นไพ่ Three of Cups เกิดขึ้น Three of Cups เกิดขึ้นแสดงว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีนะครับ กับในเรื่องของสิ่งที่กำลังจะเข้ามาหาตัวคุณเอง อาจจะมีงานเฉลิมฉลอง มีการท่องเที่ยวนะครับ มีการที่เราอาจจะมีโอกาสเข้าสังคมกับบุคคลอื่นมากขึ้น มีการติดต่อ มีการสื่อสารอะไรนะครับ กับบุคคลอื่นมากขึ้นเนาะ หลังจากที่เรานะครับอาจจะมีโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่เราจะได้รับการเปิดรับเปิดกว้างจากบุคคล ทำให้เขาอาจจะดูมีสนับสนุนส่งเสริม บางคนอาจจะมีน้ำเมตตาที่คอยแบบได้รับการยอมรับการสนับสนุนนะครับที่ดีจากบุคคลรอบข้างได้ บรรยากาศในการคิดการทำการทำงานสิ่งต่างๆ ก็จะเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีขึ้นนะครับ เข้าขากันได้ดีขึ้น มีทีมเวิร์กที่ดีขึ้น มีการทำอะไรก็มักจะมีความสำเร็จนะครับ เหมือนกับเราทำอะไรแล้วจะดูสอดคล้องนะครับ กับในเรื่องของสิ่งต่างๆ เหล่านี้กับคนอื่นได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับแต่นะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับ โดยเฉพาะภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณ อาจจะยังมีปัญหาให้เราต้องคลี่คลายต้องจัดการในเรื่องของความคิดของเรานะครับ เราอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจ มีความลังเลในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะ อาจจะดูมีปัญหาในบางอย่างที่เราอาจจะดูไม่สามารถ move on ได้นะครับ Eight of Swords เกิดขึ้น มันมีปัญหาให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขหลายส่วนที่เราอาจจะยัง move on ไม่ได้ แต่นะครับ ไม่ต้องกังวล เพราะว่ามีไพ่ The Star มา The Star เนี่ยแปลว่าความหวังใหม่ The Star หมายถึงการที่เราจะได้มีความรู้สึกที่เยียวยาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ อะไรที่เคยแบบมีปัญหา อะไรที่มันดูติดกับกับปัญหา อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรายังมีความรู้สึกยังไม่สามารถแบบ move on ได้อย่างเต็มที่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะไปอะไรที่มันแบบเด็ดขาดได้อะเนาะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกลังเลอยู่กับความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ ให้คุณพยายามค่อยๆปรับค่อยๆดูตัวเองไปนิดหนึ่งนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยตอนนี้ได้โคจรเดินไปที่ภพเรือนอลินะครับของลัคนาธนูแล้วเนาะ มันเลยอาจจะทำให้คุณนั้นยังมี mindset มีความคิดมีสิ่งต่างๆที่เรายังไม่สามารถปรับไปในทิศทางที่ดี โดยการที่เรายังมองไม่เห็นอนาคต แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราฟื้นฟูตัวเองได้นะจากไพ่ The Star มันจะมีความหวังใหม่ มันจะมีความรู้สึกดีๆ มันจะมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะคลี่คลายนะครับปัญหาสิ่งต่างๆได้ดี อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีข่าวดีที่ทำให้เรานั้นมีการสนับสนุนการส่งเสริมได้จากบุคคลอื่น ถ้าตัวคุณเนี่ย มีดาวประจำตัวเนี่ยตกในภพเรือนอลิใช่ไหมครับ มันจะทำให้เรามีปัญหาเข้ามาเยอะหน่อย แต่เราจะจัดการเราจะเห็นเล็งเห็นปัญหาในสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อะมันก็ต้องแบบใช้ความคิดหรือใช้สติกับการปรับและการแก้ไขนะครับ เราต้องปล่อยวางไพ่ The Star เนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าเทพีคนนี้กำลังเทน้ำออกจากร่างกายทั้งสองฝั่งนะ เท้าข้างหนึ่งจุ่มลงไปในน้ำ อีกข้างหนึ่งยืนอยู่บนบกนะครับ มันเป็นการ balance การสมดุลระหว่างน้ำกับดินนะ แล้วก็การถ่ายเทพลังงานออกมาจากร่างกายโดยที่ไม่รับพลังงานใหม่เข้าไป แล้วเทพีคนนี้ใส่ชุดสีขาว ชุดสีขาวในเหล่านี้มันหมายถึงความบริสุทธิ์นะครับ ในสิ่งที่เราอะต้องบริสุทธิ์ใจต้องทำอะไรด้วยความรู้สึกที่เปิดใจ แล้วคุณจะมีความรู้สึกดีขึ้นนะครับ ดาราหรือดวงดาวทั้งหมดเนี่ยที่ที่ล้อมรอบอาราชินีเนี่ยนะครับ หมายความว่า มันเป็นเหมือนแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวเราเองนั้น move on ไปสู่ความสำเร็จได้ อันนี้คือตีปริศนาไพ่ให้ฟังว่าไพ่เขาบอกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆเราจะแบบนึกแบบทุกอย่างมันจะหลุดมันก็จะหลุดไปได้ มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น มันคือการเยียวยา มันคือการพักฟื้น มันคือการรักษา มันคือการมองโลกในแง่ดี เอาง่ายๆ ชาวธนู ลัคนาธนู ถ้าจุดเป้าหมายนะครับ ความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณต้องการที่จะไปเนี่ยนะครับ ไพ่บอกว่ามันมีโอกาสสำเร็จ แต่เราก็ต้องไปแบบด้วยความรู้สึกที่มีการมั่นใจ มีการตอบรับ มีในเรื่องของสิ่งที่ใช้ความอดทน ความพยายาม แล้วคุณจะไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการ Seven of Wands ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณพยายามที่จะสู้ต่อไปนะครับ Seven of Wands เพราะคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้ว คุณกำลังจะมีโอกาสที่จะผ่านพ้น หรืออาจจะแก้ไขปัญหาในสิ่งเหล่านั้นได้มากขึ้น ไพ่ The Magician เกิดขึ้น The Magician แปลว่าคุณสามารถมี กลยุทธ์มีวิธีทางนะครับมีการ ปรับในเรื่องของบางสิ่งเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับหรือว่าสามารถหาทางออกได้ The Magician เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีไหวพริบปฏิภาณมีการเอาตัวรอดได้เก่งนะครับแล้วก็มีการแบบ แก้ไขปัญหาได้ค่อนข้างดีเนาะมีสติปัญญาการคิดไหวพริบต่างๆนั้นดีมากเลยกับการแก้ไขปัญหาทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากปัญหาตรงนั้นแล้วไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่ยังดูไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยก็พยายาม ใช้สติกับการคิดไตร่ตรองให้ดีแล้วคุณจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนไพ่ใบนี้นะครับคิงถือไม้มาคิงถือไม้แปลว่าตัวคุณเองนะจะสามารถที่จะเติบโตได้จากความพยายามอดทนนะครับแก้ไขปัญหาหรือได้รับการอาสาสิ่งต่างๆนะมันจะทำให้ตัวเรานั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นราชาถือไม้ปรากฏแปลว่าการงานของคุณจะมีความโดดเด่น ได้จากงานอาสาเพราะดาวประจำตัวตกในเรือนอลินะครับแปลว่าตัวเราเองเนี่ยต้องบริหารจัดการต้องคิดต้องทำต้องวางแผนให้เป็นระบบเป็นความคิดนะครับสิ่งต่างๆให้ดีเนาะเป้าหมายของคุณอ่ะมันอาจจะ ไม่ชัดเจนจริงๆชาวธนูลัคนาธนูมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับถ้าชาวลัคนาธนูนะจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากแต่ในช่วงเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับดาวประจำตัวเนี่ยดันไปตกในภพเรือนอลิไงมันเลยทำให้เรามีปัญหาเข้ามามากกว่าปกติทำให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขก่อนเพราะว่าตอนนี้ความคิดของเราที่เรากำลังง้างธนูแล้วจะยิงมันออกไปเนี่ยมันทำให้เราลังเลมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะตกลงมันจะใช่ไหมเอ๊ะตกลงมันจะสำเร็จไหมเอ๊ะตกลงแล้วมันจะดีไหมในสิ่งที่เราทำเราเริ่มรู้สึกมีข้อกังขาอยู่บ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าไพ่บอกว่าให้คุณนะครับทำในตามสัญชาตญาณของคุณได้เลยถ้าคุณมีความรู้สึกที่มีความมั่นใจหรือคุณปล่อยวางแล้วคุณจะได้รับโอกาสเหล่านั้นนะครับราชาถือไม้มาคุณยังมีความโดดเด่นคุณยังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นมีการต่อยอดมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆความประทับใจการงานก็เติบโตก็มั่นคงขึ้นมาการเงินก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะการเงินของคุณก็ได้คิงถือเหรียญนะครับคิงถือไม้กับคิงถือเหรียญมาแปลว่าการงานโดดเด่นไม่พอการเงินก็ยังโดดเด่นไม่แพ้กันคิงถือเหรียญเนี่ยนะครับถ้าจะให้เปรียบก็ประมาณสัก เก้าจุดห้า หรือ สิบ เหรียญเลยถ้าถ้าผมคิดนะครับจริงๆมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกแต่ว่าเอาจากประสบการณ์กับความคิดที่ผมเคยศึกษาไพ่มาค่อนข้างแบบนานประมาณห้าปีอะนะครับมันก็กับวิชา horasat ที่ต่อยอดมาเกือบ แปดถึงเก้า ปีหมายถึงผมมาคิดว่า ไพ่เนี่ยให้น้ำหนักของราชาเนี่ยน่าจะเป็นประมาณสัก เก้าจุดห้า หรือ สิบ เลยดังนั้นเนี่ยคือ advance สุดแล้วนะครับมันจะเป็นอะไรที่เติบโตและพัฒนาได้อย่างมั่นคงแล้วก็ดีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างมาเต็มนะ ทั้งการงานและการเงินนะครับมาเต็มเลยนะแล้วก็ยังมีราชินี Empress มาอีกแปลว่าคุณจะดูดีมีเสน่ห์เมตตามากทำให้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเจ้านายที่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมโดยเฉพาะ ผู้ที่มีอำนาจกว่าเราโดยเฉพาะเป็นนาลีก็คือเป็นผู้หญิงนาลีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับชาวราศีธนูลัคนาธนูจะได้คนช่วยเหลือเป็นผู้หญิงนะครับเพศหญิงซะมากกว่าเพศชายก็ได้แหละแต่เท่าที่ดูคือจะเป็นเพศหญิงซะมากกว่าที่จะแบบเอื้อเฟื้อต่อคุณมากๆเลยอะไรประมาณนี้ทำให้เราก้าวข้ามผ่านปัญหาหรือเขาอาจจะแนะนำเรานะครับเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเราโดยตรงแต่เขาอาจจะช่วยแนะนำให้เราก็ได้นะครับหรืออาจจะรู้จักบุคคลอื่นที่พอที่จะช่วยเหลือเราแล้วว่าแก้ไขช่วยเราได้เขาก็แนะนำตรงนั้นนะครับทำให้เราไปเจอกับคนที่แก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคในสิ่งที่เรากำลังเจอได้แบบนี้เป็นต้นนะครับกำลังจะมีคนที่มี บุญญาธิการหรือเป็นเพศหญิงที่มาคอยช่วยเหลือคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนการเงินของคุณเนี่ยนะครับหลังจากได้คิงถือเหรียญแล้วยังได้อีกหนึ่งเหรียญคือเป็นไพ่ Six of Pentacles นะครับก็ลองไปทำบุญเพิ่มเติมดูอันนี้คือแล้วแต่ใครจะพิ อ่าเขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวตกภพเรือนอริมันมักมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้วแต่คุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้มีสองรูปแบบรูปแบบแรกคือตัวคุณเองต้องใช้สติกับการคิดการตัดสินใจนะครับถึงแม้มันจะติดมันจะขัดมันจะสะดุดแต่ถ้าเราไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองและเรายังมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีแพลนแผน A แผน B แผน C เราอย่าแบบคิดอะไรโดยการมีแผนเดียวนะครับเราต้องเหลืออาทางออกให้กับตัวเองด้วยแล้วก็พยายามเยียวยาตัวเองมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะยังสามารถมีการเงินที่ยังบริหารจัดการแล้วยังมีการเงินที่ต่อยอดพัฒนาและอู้ฟู่ได้การเงินยังเหลือกินเหลือใช้สำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะครับยังไม่ต้องกังวลเนาะการเงินค่อนข้างดีการงานก็เติบโตพัฒนาได้ดีเลื่อนขั้นได้นะครับโปรโมทได้แต่อาจจะมี บทพิสูจน์ของตัวเองบ้างเพราะอลิแปลว่าอาสาแปลว่าเหนื่อยยากแปลว่าคุณต้องอาสาคุณต้องเหนื่อยยากคุณต้องลำบากก่อนคุณถึงจะได้การเติบโตพัฒนาตัวเองอย่างน้อยนะครับเราก็จะได้เป็นบทเรียนหรือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ